ไก่โตใด๋เพิ่นมากินมาจ่อข้าวน่ะแม่ บ่ได้แม่นไก่เฮาเด้อันนั้นน่ะ เอาบ่ บ่ได้แม่นไก่เฮาเด้อซั่น เป็นอีตอก
สวยแท้หำ
อีแม่
โอ้ ตีออก
จูงไป จูงไปดำ ผูกผัดผูกฮอดอยู่ จากนั้นมันก็เข้ามาอันปั้นข้าวเหนียวกินดอก งัวสิเข้ามาซดแกงนะพี่น้อง โพดโพ
เจ้าของบ่หาหญ้าบ่
ท่านแม่กำลังสิ
เดี๋ยวสิเฮ็ดอัน เอาละหั่นแม่
อีเบะกำลังสิอันแบ่งข้าวสารให้อีจ่อย จ่อยมาพี้ มาจับกระสอบให้อีแม่นี่ มึงสิเอาอยู่ข้าวสารนะเฮ้ย บ่
มี
อยู่มื้อนี้ แต่มื้อหน้ามึงบ่มี โอ้ย
แม่เอาข้าวสารตักใส่แล้วนะแม่
บ่ ถ้วยแล้ว มึงสิไม่กินหรือ มึงอย่าสุมาพูด กินอยู่คู่มื้อ ดำไปจับกระสอบนั่น
สบายดีป่าลุง
เออ เตรียมไปเลี้ยงควายมื้อนี้นั่น สิบอกให้
ลงเฮ็ดวัดมื้อนี้ สิลงเฮ็ดวัดอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดก็เฮ็ด
อีแม่สิแบ่งข้าวสารให้น้องดำ
สิหามาจูดอีหยังกะปุก
กับสาวจ่อย ส่งขายาวมันไปไสวะ มันคือบ่ใส่เดี๋ยวนี้บ่
คั
นเห็นอีแต่น่ะบอกมันแน่ ไผมีบัตรเติมเงินน่ะมาขายให้แน่ จ่อยมึงมีอยู่เฮ้ย
มีอยู่
เอามาขายให้กูแน่ บ่ได้ไปเมืองน่ะ บ่มีบัตรเติมเงิน
หาลาวเด้อ ลาวสิเอาข้าวสารให้มึง มึงขอแต่เหิงแล้วว่าสิ
เออ มันขอข้าวสารบ่แม่
โดมาแต่ผู้พ่อหูเขาผู้แต่บุญห่อข้าว ผู้เจ้าโลเซอยู่
เอ้า <laughs> มันว่าแนวใดนะ
ละเช้านะ ใส่ข้าวนะ มาเลยสิก็ห่อข้าวต้มสิมาก็บ่มา
อีเน่ามึงเอ้ยเนาะ
บ่ได้เฮ็ดนา ไปหารับจ้างเอาเขาไปไถกวาด
เออ บอกมันลงมาเด้อ
เออ
มึงกะปากเนาะ
ทำไปเห็น
แบ่งข้าวสารให้นางจ่อย นางปฏิเสธได้ นางว่านางมีอยู่ มีแล้วของนางซื้อไว้เด้ เอื้อยนางซื้อไว้ให้
ซื้อกะยา
มึงก็กินอยู่คู่มื้อมันก็เบิด สิบอกซะนี่
ปลาบ่ได้เปลืองเลยนะ
บ่เปลืองและส่วนมากมึงก็มากินอยู่พี้ <laughs> อีเน่า
จังดีดำ มึงสิแกเมื่อไรดีดำ
ดำสิแกเมื่อได้อยู่
มึงนะโอ้ยยอด
ครอบครัวบักดำจักคนวะ เจ็ดคน
ไปมาดำ
อันนี้ห้องจอยบ่
หา เห็นบ่
มันใส่กระสอบตัวไหน ได้กินเป็นเดือนพุ้นนี่
อันนี้ให้จอย
เกือบเดือน
บักดำเอานี่
อ๋อ
ให้ตัวมาเอาไว้ เฮาจะเมื่อ
โอ้ แก่ดำ แต่ข้างหน้าดำ
จ่อยเอาใส่รถเมื่อรถ ไม่ยาก
อันนั้นเอาใส่สอบ ถ่ายออกใส่สอบที่ผ้านะ
ได้อยู่
ไม่ให้เรามันขาดแล้วแม่ มันขาดแล้ว อาจารย์มาซะ มันตั้งแต่พอพาย
หลายคนนะพี่น้อง
พ่อผู้เกิด พ่อผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ต่อครอบครัวเฮา
ผู้มีพระคุณต่อครอบครัวเฮานะคือพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พาย
กับย่าแม่แหลม ย่าแม่แหลมกับแม่ของอันสาวบ้านป่าได้สาวตู่นั่น แม่ตู่ แม่ของสาวตู่ ไปหาเห็ด เว้าเพ่งเพ่งอยู่กับลูก
มาหาเห็ดบ่เฮ้ย จักสายว่าสิ่งตกใจหมดเลย
เห็ดออกลายแต่ไปได้จ่อย
บรรณาการ
มึงวัดไปไสจ้ะ
โอ้ย เสื้อผ้าตื่นมาการขนมน้ำตื่น
คือบ่ฮับโทรศัพท์ค่ะ
นอนทั้งตื่นอยู่ห้าไปเลย
โอ้ นอนเป็นบ้านเป็นเมือง น้องดำก็จะหลายกว่าสาวจ่อย เพราะว่าครอบครัวน้องดำมันหลายคน
คน
เจ็ดคน
ครอบครัวพ่อป้าก็มีอยู่สี่ ผู้ใหญ่สองน้อยๆ
ครอบครัวสาวจ่อยนะมีอยู่สองคน สองสาว
สองสาว
แม่กับลูก
นี่
เป็นข้าวอันเพิ่นที่มาอันโมมาทานน่ะแม่นบ่นี่นะ
ผสมของเฮานำเด้
ข้าวโมข้าวทานแน่ แล้วก็ข้าวเฮาแน่
ข้าวมาโมมาทานนั่นแหละ ยาย
กับข้าวนำเฮาพร้อม ข้าวเฮานำ
ข้าวซุมเฮาน่ะมันบ่เหม็น
มันเฮือนน่ะเอาไปมาเด้อ ไป น้าแม่
เออ มันบ่เบิดแล้ว
เออ มาบ่เบิด
มาบ่เบิดแล้วของเขาเฮาก็จะได้
ส่วนมาก
คือตักใส่น้อยใส่น้อย
ของพอพาย
เราแฮ่งบ่มีข้าวกินแล้วอันนั้น
เอ้า
แล้วมาแบ่งโลด
ไปซีซ่าแหละ
แล้วลงมาแบ่งเองโลดนะ
ตักโลดนี่
ได้จอบกระต่าย
คือบ่เอานี่ ตัวนี้โลดใส่แม่
ตัวนี้ก็ต้องบอกใส่จอบเลือดนี่ฮะ
โอ้ย ไป
ไปมันก็บ่ยากปลาทั้งกระสอบ
กระสอบ
เสียดายกระสอบได้เฮ้ย กากระต่ายบินข้างใน มันกากระต่ายซื่อๆ เนาะ สาวจ่อยก็ได้ข้าวเมือกินบาดนี้ น้องดำก็ได้ข้าวเมือมา
แบ่งกัน
มีกำลังใจ
พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นะ
ทานมาเฮาก็ทานไปต่อ
แม่น เพิ่นทานเฮามา เฮาก็ทานต่อ ทำบุญไปต่อ อันในช่วงนี้นะ พอดีช่วงอันอึดข้าวพอดีนี่นะ ข้าวเบิดพอดี
น้องดำได้
แล้วยังว่าช่วงนี้เบิดข้าวบ่ เพราะว่าเฮาเคยผ่านมาแล้ว อีแม่นะ หายืมแต่ข้าวคน หายืมแต่ข้าวบ้านข้าวเมือง มากิน
บางคนเจ้าว่ามีก็บ่มี พี่น้องเอ้ย เฮาโลด เฮาไปยืนว่าบ่มีไปแล้วแหละ เขามายืนโลด คนลง คนลง
คนอื่นมาอันยืมเพราะว่า
เฮ็ดหยังบ่ได้
อึดข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่ช่วงนี้แหละ ช่วงกำลังสิเกี่ยวข้าวแล้วมันอึดข้าว บ่มีข้าวกิน
ปีคันยามดำนานะ
บ่แม่นว่าแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ มันอึดตั้งแต่ยามดำนาพู้นเนาะว่านะ
ให้เจ้า
ดำนาแล้วเฮ้ย อึดข้าวนะ จะไปตะพองเกี่ยวข้าว
อันนี้เราก็กินเสียสามสองคนแล้ว
โอ้
โอ้ย สองคนแต่ว่าเขาเราสิจุก
ให้แม่
เอาให้อีกแน่อีจ่อยนะ ตักมาโลด
เราอีกมีเผื่อเกี่ยวข้าวนะ
บ่ ตักให้โลดนะ
นี่จ่อย มึงอย่าพาวมาดอันกระสอบมึงนะ
อีจ่อยกับบักดาวกับบักดำก็เอาอีก
เออ กระตื่มอีก
แต่ใน FC สาวจ่อยใช่ไหมว่า ทำไมให้สาวจ่อยเยอะน้อยจัง เออ
เกี่ยวนะ เกี่ยวเหมือนกัน
ทำไมให้สาวจ่อยน้อยจัง เขาสิว่า ห่วย เขาจะให้สาวจ่อยหลายกะสีมาให้นางโลด
โอ้ย อยากอีก
มันเบิ่งแล้วก็ตักไปซีใหม่
ข้าวสารพี่น้อง ข้าวสาร
ยายกันไปกินเลยเนาะ
โอ้โอเค
เคยทุกข์เคยยากบ่
โอ้ย
คิดเห็นอันความเคยทุกข์เคยยากแต่กี้
ยายกันไปเอื้อยน้องลูกหลานไผบ่มีก็ปันกันไปกิน พู้นสอบตัวน่ะก็ตักอีกพู้น
ยามเจ้าอึดเพราะว่าแล่นขออยู่บ่ นำกลางบ้าน
ต้นนั้นว่ากระสอบนะ
ขอก็บ่แม่นขอกินดอกพี่น้อง ขอยืม พอได้ข้าวใหม่มาแล้วกะ เอ้า อันนั้นก็แม่น มันพอได้ข้าวใหม่มาแล้วกะ อัน ใช้เขาบัดนี้
เออ
ใช้เขาเบิดแล้วบัดนี้ ปีใหม่มาก็อึดอีก ข้าวซุมเฮาน่ะมันเป็นแนวนั้น
อันนี้ข้าวเฮาหรือข้าวเขานี่นะ
ข้าวหยังกะซ่าง พื้นไปโลดนี่
นี่สิให้บักดำไปสอบนี่นะ จ่อยตักเพิ่ม
โตใดวะ โตใดสอบอีจ่อย
นี่เด้
เด้ เด้ เด้
ครอบครัวบักดำนี่กินแป๊บเดียวกะเบิด หลายคน มีแต่บักเถิก มีแต่ผู้ชาย เฮือนสาวจ่อยน่ะสิไคแน่ มีแต่ผู้หญิงกินข้าว กินบ่หลาย
ห่วย มันสิยกได้ติแม่ เจ้ากะซ่างเว้า
จ่อย เออ จับปากมันซุบลงนะ จับปากมันซุบลงมา
มึงแบกเอาไว้บ่จ่อย
แบกนะ ใส่รถ
โอเคค่ะ จ่อย
ใส่รถ กะสิแบกหยัง มึงเติมน้ำมันแหน่เด้อจ่อยเด้อ รถนั่นน่ะ น้ำมันกูกะซื้อมาเลย
เอาสอบน้ำมันเฮ้ย
รถแดงน่ะ กระตุกน้ำมันอยู่นะฮะ กูซื้อมาเรียบร้อย เติมเข้าไปแน่ สูน่ะมีแต่พากันขี่ บ่มีเติม น้ำมันกะซื้อมาให้
เอาออกไปจูด ไปไว้บ่อนสิจูด
มหาศาลเด้อพี่น้อง
เอ้า กะให้มันเอาไปส่งกะว่ามาคืนแม่เอ้ย บักดำน่ะ
มหาศาลเด้อ ทานข้าวนี่ ได้บุญมหาศาลเด้
มันกะเหี่ย แต่ว่าเมือนำทางกระสอบขา
ทานอย่างอื่นยังว่าสิบ่ปานนี้เนาะ ข้าวคือสิ่งที่ทุกคนต้องการเนาะ เพื่อความอยู่รอดแล้วก็ดำรงชีวิตต่อไป กินอย่างอื่นก็บ่แล้วคือข้าว
มึงบอกเขาผู้ใหญ่มาแก่เอา
มึงคือบ่แก่มึงเองโลดดำ โตใดให้พ่อพายน่
ะ
นี่เอาไปเพิ่มอีก
แต่เฮายังน้อยน่ะดำนาแล้ว ประมาณดำนาแล้ว แล้วกะข้าวกะเริ่มเบิดแล้ว กะยืม อีแม่น่ะแล่นหายืมนำกลางบ้าน
โอ้ย เบิดปีหนึ่ง 50 ปี 50 ปี 60 ปี
ยืมเขาน่ะ
โอ้
น้ำล้นบ่
จะเปิดน้ำบ่
เปิดน้ำยังอะน่ะ
ยืมเขา บัดพอเกี่ยวข้าวตัวเองแล้ว เพราะว่าใช้คืน ใช้เขาคืนแล้วกะเบิด บัดนี้ข้าว บัดฮอดยามมัน บัดฮอดขวบว่าซั่นซะ ฮอดกำหนดส่ำเก่าน่ะกะเบิด นี่เด้อพี่น้อง FC ของสาวจ่อย น้องดำกับสาวจ่อยสรุปแล้วได้ส่ำกัน
ว่าเอาขึ้นไปในเฮือนบ่พายนั่น บ่ได้ว่าไผอยากก็กินได้อันนั้นน่ะ บ่ว่า
มาจิกถงเห็นยังวะ หมาอันนี้
มาจับมา
ก็แม่นเฮากิน ไผอยากก็กินโลดได้อันเฮือนรวม เออ
เฮ้ย จ่อยเอามาหมัดโลดบัดนี้
ยังอีแต่ อีแต่มาก็ตักแบ่งม่วนน่ะ
เออ มันมาจากตัก
ใส่สอบ เบิดแล้วสอบอีกอันหนึ่ง มันยังเลยตักไว้ให้แต่โลดนะ
เป็นอันที่เรียบร้อย
ให้จ่อยบอกมันว่ามันขึ้น
คือนั่นเลย
กระสอบหั้นนะ แบบมันมีอยู่ดอก เอาใส่โลด ตักไว้ให้มันโลดนะ
ตักไว้โลดเนาะ
ติบข้าวเฮาเบิดบ่แม่นี่นะ
เบิดกะสีกินใหม่ดอกเฮานะ
เออ ไว้แล้วบ่ เขามาเอาข้าวนะ
ยัง
ไปโทร ไปบอกสติงโทรนะแม่
พี่โทรศัพท์ใช่อยู่
จังเฮาฝันว่าผู้ใดมาถามซื้อข้าววะ ดูฝันไปนะ ข้าวสารน่ะ ไปซื้อน่ะสอบละ 400,000 พู้นเด้อ กระสอบละ 400,000 พี่น้อง สอบละ 1,400
หาเบิ่งดูกระสอบน่ะ
เงินกีบนะเขาเจ้าขาย 400,000 แต่ว่าเงินบาทนะเขาเจ้าขายอันสอบละ 1,400 บาท โทรเอาบักขอนะมาเอาข้าวนั่น ส่ำนี้ละพี่น้องเนาะ น้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ มอบให้ลูกให้หลานจากพุ้น
ฮัลโหล
คนที่นั่งอยู่พุ้น
เอากระสอบมาใส่ข้าวเด้อว่าสิ
ให้เด็กน้อยกระสอบมาเอาข้าวสารเด้อ
มาเดี๋ยวนี้
เออ มาเดี๋ยวนี้โลด ไป ไป
บักขอดบักยอดนั่น
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณที่เบิ่งจบคลิปกันสุผู้สุคน เบิ่งจบคลิปให้เฮาแน่เนาะ พอเป็นกำลังใจ
ตัก
ตักจากไสอีก
แต่
เออ ตัวนั้นเนาะ
ดาวคือใหม่เหรอ
ใหม่ก็ตาม ตามนั้นมาโลด
เออ
พุ้นกระสอบตัวใหม่ได้สู บ่แม่นสิตักแบ่งออกจากของสูได้
กระสอบที่มันขายเลยตักเลย จับจ่อย
เฮ้ย แบ่งให้อีกแหน่เด้อนี่บักดำน่ะ ให้มันลื่นอีจ่อยนะ มันส่ำกันเลยนี่นะ แบ่งมาใหม่
บ่เป็นหยังดอก อยู่หลายคน
บ่เป็นหยังจั่งใด๋หั่น แบ่ง เบิ่งดู มันบ่ได้เข้าใจ กูว่าตักมาใส่ให้บักดำอีก ของเขาหลายคน
ดำ พอหรือยัง
พอแล้ว
บ่ แม่มึงก็ซื้อข้าวใส่
ฮะ
สั่งเขาก็มาส่ง
แม่มึงก็ซื้อข้าว
นั่นเลย
สั่งเอา
เด้ มื้ออื่นกับป้าเด้ เพิ่นสิฝากเงินมาให้ซื้อข้าวอยู่ เพิ่นว่าวันจันทร์นะบอย เดี๋ยวป้าจะโอนไปให้น้องดำ
ก็ซื้อไปโลด เผื่อข้าวสุก
ข้าวเหลือง